สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงิน ร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover
ต้องมีการโดบกันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ คือพูดเยอะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงเสียงแหบ
เดี๋ยวตาไม่แข็ง
เออ
อืม
ตาแข็ง
อ่ะวันนี้จะมาคุยกันเรื่องอะไร
เรื่องของคือสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาช่วงยิ่งช่วงหลังๆพี่ยิ่งเน้นเลยนะ
ครับ
ว่าทุกวันนี้เราจะต้องแบบมีการวางแผนเรื่องการเงินเราต้องมีการตั้งเป้ามงเป้าหมายว่าเราจะเก็บเงินให้เท่านั้นเท่านี้
อืม
ชงกันสด
เอาเรื่องนี้ไปคุยให้กับน้องๆรอบๆตัวผมว่าเอาเรื่องที่ไปหากินต่อเลยแหละ
อืม
นะหลายคนก็ไม่สำเร็จอ่ะ
คือมันมันมันอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมนั่งคิดนะว่าเอ๊ะช่วงที่เราทำทำกันเราสอนใช่ไหมว่าเฮ้ยมนุษย์เรามันต้องลองนั่งทำนะว่าอะไรที่เราปรารถนาเป้าหมายในชีวิตเรามีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่สำเร็จอ่ะ อือฮึ อ่าใช่ อืม
short list มันออกมาให้ได้กำหนดเป้าหมายให้มันชัดเจนตามหลักสมง
อืม ถูก
สมาร์ทอะไรเนี่ยแล้วสำคัญที่สุดเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองมีคุณค่า
อืม
มั่นใจว่ามีศักยภาพพอบอกตัวเองอย่างนั้นหาทาง
อืม
commit กับอะไรก็แล้วแต่บนบานศาลกล่าวอะไรก็ไม่รู้แหละว่าตั้งใจว่าจะทำให้เห็นภาพนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างเป็นการสร้างแรงบันดาลใจจนสุดท้ายบอกว่าให้ลงมือกระทำใช่ไหมเราก็บอกว่าเฮ้ยมันมาจากดีไซน์มาจากเอ่อความเชื่อมั่นศรัทธา
ทำทุกอย่างแล้ว ทุกรูปแบบ อ่า
ๆครับ
แล้วก็ action ใช่ไหมซึ่งตามตำรานโปเลียนฮิลใช่ไหมอ่า
อืมอืม
คุยกันมาเนี่ยช่วงช่วงย้อนกลับไปดูเนี่ยสิบยี่สิบเทปหลังก่อนหน้าเนี่ย
อืมอืม
เออ
คุยกันเรื่องประมาณเนี้ย
แต่มันก็มีคำว่าแต่เกิดขึ้นอย่าง
เอา
บัตร
อย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็มีคนยกตัวอย่างอย่างโจ้เนี่ยเอาชัดๆโจ้เนี่ยตั้งเป้าว่าจะขี่จักรยาน
ไม่สำเร็จ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ากิโล
ให้ได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ากิโล
ห้าสิบห้า
ถวายในหลวง
ถวายในหลวงณวันที่สิบธันวา
ห้าธันวา
ห้าธันวา
เออห้าธันวาเออจำวันผิดห้า
ที่อู้ เป็นวันรัฐธรรมนูญ
ให้เลทได้ห้า
ธันวา
วันรัฐธรรมนูญ
วัน
ห้าธันวาสองห้าห้าห้าโอ้โห
อ่า
ถูกต้อง
แจ๋วมากทีนี้บางคนมันไปไม่ถึง ก็ไม่ดูรู้ด้วยสาเหตุอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ว่าบางคนเลย ผมเองอะ
อืม
ยังนั่งคิดกันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะคำนวณดูแล้วไง เหมือนจะมีเวลาเยอะแต่เอาเข้าจริงกลัวอยู่ว่าไม่ถึง
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ
อืม
ใจก็อยากจะเลิก
เขาบอกว่าแปดร้อยกว่าใช่ไหม
ถึงสัปดาห์นี้แปดร้อย
แปดร้อยกว่า
แปดร้อยเหลือกี่เดือน นี่ นี่เดือนอะไรแล้ว
นี่เดือนเอ่อสิงหา
สิงหา
อืม
กันยาตุลาพฤศจิกาผมมีอีกสามเดือน
อืม นะ
ให้ปั่นอีกสองเกือบสองพันโลอ่ะ
อันนี้มัน มันก็มีคำถามไงว่าไอ้อย่างคุณเนี่ยมันยังไม่รู้ถึงเป้าหมายหรือไม่ถึงเป้าหมาย
ยากอยู่นะ อ่าฮะ
บางคนนี่มันคือเป้าหมายมันล้มกลางคันไปดื้อๆซะงั้นเลยคือมันเลิกดื้อๆไป
เลิกอ่ะ เฮ้ยจริงๆผมผมเกือบรู้สึกนะ
ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรแล้วบางทีกลับไปถามบอกเฮ้ยเห็นเคยบอกว่าอ่ะสมมติผมยก
พอละ
อืมอืม
ตัวอย่างนะ
ลดความอ้วน
บอกว่าตั้งตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้านบาทในปีนี้เพื่อจะไปดูฟุตบอล
อ่า
อ่า
สมมุตินะเอ่อแดงเดือด
ครับ เมืองทองเตะกับบุรีรัมย์
ไม่ไม่ต้องถึงล้านอะไรแบบนั้น ไปดูแดงเดือดแล้วก็เที่ยวอังกฤษซะหน่อยสมมุตินะสมมุติ
ไม่แดงเดือดนี่มันอะไรอ่ะพี่
ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปดูวันเปซี่เขาจะย้ายทีมแล้วเนี่ยสมมตินะอ่าอ่า
โอ้ยอ่อนทั้งคู่เลยนี่ มันสนุกเหรอ
แต่ว่า ยังไปไม่ถึงไหนเลย
อ่าฮะตอนนี้เพิ่งเก็บได้พันสอง
เลิก <laughs> เลิก มันเกิดจากอะไรเพราะอะไรยังไงก็ผมไปอ่านเจอในเว็บไซต์พวก Personal Finance นะ Get Rich Slowly เนี่ยนะเขาจั่วหัวงี้ Finish what you what you start ตอนแรกอ่านก็อ่านผ่านๆอะไรว่า finish what you start
ทำให้เสร็จสักทีอะไรที่คุณเริ่ม
อ่าก็ลงไปอ่านรายละเอียดเขาก็เล่าบอกว่า เขามานั่งคิดบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เคยคิดอยากเล่นเปียโน
อ่าฮะ
เขาก็ลงทุนซื้อเปียโน
เออ
อันนี้ซื้อให้ลูกสาว
กะเล่นเองด้วย
อ๋อ ลงทุนซื้อเปียโนมานะ แล้วก็ซื้อ หนังสือ
อ่า
สอนเรียนเปียโนมา
อ่า ครบชุด
จ้างครูมาสอน
อ่าจัดไป
จัดหนักทุกอย่าง
อย่างนี้เลย
ไม่ถึงสามเดือน
เลิกเล่น
ก็อยู่ๆก็ไม่รู้อะไรไม่รู้เหมือนกันบางทีไปถามนะอ้าวไม่เล่นแล้วเหรอเปียโนอ่ะไหนเล่นได้กี่เพลงแล้ว
เอาละ คำถามจี๊ดใจมากเลย
อ่า
คำถามจะจี๊ดใจมาก
เฮ้ยเลิกแล้ว ก็แค่นั้นอ่ะ
เออจบ
จบ
จบ